ชีวิตของพวกเราตอนนี้ก็เหมือนเกม เกมที่ต้องต่อสู้กับสถานการณ์โรคติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า คาดว่าการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ยังจะไม่สิ้นสุดภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะพฤติกรรมเสี่ยงของคนในสังคม พบสาเหตุแรกผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กว่าครึ่งหนึ่งติดเชื้อมาจากคนในครอบครัว พบสาเหตุที่สอง คนส่วนใหญ่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากสถานที่ที่มีกิจกรรมทางสังคมและคนรวมตัวแออัด และสาเหตุที่สาม ไม่สวมหน้ากากอนามัย ข้อควรระวังระหว่างทางมีโควิด สิบเก้า รอโจมตี กรุณาทำตามมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เพื่อป้องกันการโจมตี D Distancing เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล เลี่ยงไปในที่แออัด มีการรวมกลุ่มคนจำนวนมาก M Mask Wearing ใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย เมื่ออยู่ในที่สาธารณะ หน้ากากเก่า หากเลอะ หรือโดนน้ำ ให้เปลี่ยนหน้ากากเก่า ใส่ถุงซิปล็อก และล้างมือก่อนใส่อันใหม่ H Hand Washing ล้างมือบ่อยๆ T Testing ตรวจวัดอุณหภูมิ T Check in Application ไทยชนะและหมอชนะเมื่อไปที่สาธารณะ แต่มีวัคซีนแล้วก็อย่าเพิ่งประมาทไป เพราะป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องทำ ดี เอ็ม เอช ที ที ควบคู่ไปด้วย ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร สิ่งที่สำคัญคือ ไม่ประมาท การ์ดอย่าตก ป้องกันตัวเองไว้ เพื่อตัวคุณเองและคนที่คุณรัก ด้วยความปรารถนาดีจากกองระบาดวิทยา กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข